มีของแล้วก็ต้องมีระฆัง นี่ระฆังครับพี่น้อง ระฆัง <coughs> ดังดีขนาดเด้อ แก้ง ระฆัง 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 นี่คือระฆัง ไปทางใดได้อีกเฮาพี่น้อง ระฆังครับ เขตระฆัง ดังดี เพิ่นบ่ให้ตี